สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาอยู่กับสปอตไลท์สี่ภาค ซึ่งจะมาแนะนำรายละเอียดฮีโร่สำหรับกิจกรรมการประกวดออกแบบสกินไทย หรือ ROV Design Contest เฮามาเริ่มกันเลยเจ้า Butterfly สุดยอดมือสังหาร รวดเร็วและพริ้วไหว เงาของเธอจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะได้เห็น การโจมตีปกติ Butterfly จะใจดาบในการฟาดฟันศัตรู สกิลที่หนึ่ง Whirlwind Butterfly ปล่อยคลื่นดาบสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเป็นวงกว้าง สกิลที่สอง ซอเพอร์เพลสร้างคลื่นดาบปล่อยออกไปข้างหน้า สกิล ulti Back Step หายตัวไปข้างหลังของศัตรู การประกวดออกแบบสกินไทยบ่ว่าจะอยู่ภาคไหน ก็แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยได้ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เต้าอัน สกินไทยตัวต่อไปอาจจะเป็นผลงานของคุณ